ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มีปนกัน ปลากด ปลากระแยง
บ่ต้องทอน
อิหยังคะ
บ่ต้องทอน บ่ต้องทอน
เอา ขอบคุณค่ะ
ตัวก็สิทอนหลายแท้
เอ้า
360 ตัวก็ต้องทอน 40 จ้ะ แม่นบ่
หนูบ่ได้เลข
ก็ยังบ่ต้องทอน ถือว่าทิป
เออ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องมึงดูนี่ ว่าละบ่
กดแล้วค่ะ
มึงดูนี่ ปลาอีหยังนี่ ปลากดนะนี่ ตัวใหญ่ก็มี ตัวเล็กก็ตัวปานกลาง ไม่ใช่ตัวเล็กหรอก ตัวปานกลาง
หนู โอ้ ไม่กินหนู
เที่ยวหน้าจองปลาเสี่ยมเด้อ
ปลาเสี่ยม ปลานาง
ปลาเสี่ยม บ่คะ ปลานาง ปลา
ซุมนั้นเพิ่นขาย 150
ปลาซิวอ้าวจังซั่น เออ เอา 150 ก็เอา ป๊าด พี่น้องมาดูนี่ สิเลือกตัวใหญ่ไว้ถ้าหนึ่ง ตัวใหญ่ไว้ถ้าหนึ่งเด้อ ขอ 3 นาทีเด้อ
เอียบไว้ถ้าหนึ่ง
ขอ 3 นาที มักปลากระแยง เอา ไข่บ่นอนี่
จักเด้อ หนูบ่รู้
มันปลากระแยงหรือปลากดเนี่ย
ปลากดสิโตใสๆ ขาวๆ จังซี้
อ๋อ มันต้องใสเนาะ
แม่นค่ะ
ปลากด
หนูกินเป็นไหมนี่ กินเป็นไหมปลาอย่างเงี้ย
ชอบเลยแหละ
หรือกินปลานิล มันพูดหน่อยๆ แต่กี้บ่คะนี่ อันไทยลงอันไหม
เป็นอยู่จ้า
เออ กินเป็นอยู่จ้า
โอ้ คนนั้นตัว ม.6 แล้วเด้ แม่นบ่
โอ้ บ่ ผู้นี้ล่ะ แต่หลานน้อยแต่กี้นะ ผู้น้อยๆ หนูเห็นถ่ายลง โอ้ย ค่าเดียวใหญ่แล้ว
3 นาทีแล้วครับ
สวยสวย
รับมาขายโลละ 150 ซะบ่เหรอ
<laughs>
ขี่รถเลาะขายนี่ ครบ 3 นาทียัง
ยังค่ะ อีก 1 นาที เอาเลือกตัวใหญ่ๆ นะคะ ไว้ไทยอันเอียบหนึ่งนะ
ซุ่มแห้งบ่ได้ มายานปางมือ
ซุ่มรุ่นกลางเอาไว้ทาน
ก็น่ะ
ปลาทะมก
ต้องให้
สวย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 
เบิ่งบ่ออก อันปลากระแยง ปลา ปากมือน่ะปวดแท้ๆ เด้นี่
แม่นค่ะ นี่ปลากระแยง นี่สิเป็นจังซี่ ปลากระแยง
แบนๆ มันเป็นแบนๆ
แม่นค่ะ ปลากดสิเป็นใสๆ เหลือง
ๆ นี่หอดใบเลื่อยข้างหลังมันน่ะ หลังเอียงมันน่ะ
อัน ว่า เอาของแฟน อันกินเหล้านี่เบิดแล้วได้กลมหนึ่งน่ะ แต่ว่าอันซื้อแนวกินจังซี้ กินได้ว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ กินจนเปิด
เออ
อันเดี๋ยวนะยังดื่มได้คือเก่าบ่
ก็ได้
หรือว่าลดลง
ส่วนมากจะลดลง
อ๋อ
บ่ค่อยได้นี่คือเก่า
เอาละ